ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักยิ่งทั้งหลาย เราอาจจะขาดน้ำได้ 3-4 วัน เราอาจจะ ขาด อาหารข้าวปลาอาหารได้ 6-7 วัน เราอาจจะ ขาด อากาศหายใจได้ 3-4 นาทีแต่นะครับ ผมและท่าน ไม่สามารถที่จะขาดตักวาความยำเกรงได้แม้เพียงเสี้ยววินาที เพราะตักวาความยำเกรงนี้เองคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ความสุข ความดีความสำเร็จ วันนี้ถ้าหากเราอยากจะมีความสุข สิ่งที่ให้คำตอบกับเราได้อย่างดีที่สุดคือแสวงหาตักวา วันนี้ถ้าหากเราอยากจะออกห่างจากความทุกข์ความยากลำบากในชีวิตของเรา สิ่งที่ผมและท่านนั้นจะต้องนำไปเป็นหลักเป็นกรอบในการใช้ชีวิตคือแสวงหาการตักวาความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สัญญา ผมและท่าน เดี๋ยวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานพระองค์ได้ทรงตรัสว่า วะมัยยัตตักิลลาฮะ ยะญะอัลละฮูมัครยะ วะยัรซุกฮุมินฮัยซุลายัฮตะซิบ บุคคลใดก็ตาม ที่มีการตักวาความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์จะทรงให้เขานั้นมีทางรอด มีทางออก อีกทั้งพระองค์จะทรงประทานริสกี ปัจจัยยังชีพให้กับเขา พี่น้องครับ ฟังอายะห์นี้แล้วอย่าเพียงแค่ฟังและมองข้าม อายะห์นี้มีนัยยะที่มีความสำคัญเพราะนัยยะนี้เป็นสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงไม่เคยบิดพลิ้วผู้ทรงให้ ผู้ทรงรักทรงเมตตาเราโดยให้สัญญาอันนี้ ผมพร้อมที่จะให้ทุกคนมีทางรอดมีทางออกไม่ว่าเรื่องอะไรเรื่องดุนยาเรื่องอาคิเราะห์ เรื่องครอบครัวเรื่องสามีเรื่องภรรยาเรื่องปัจจัยยังชีพเรื่องโรคระบาด พระองค์พร้อมที่จะให้มีทางออกทางรอด ไม่เพียงแค่นั้นพี่น้องครับ พระองค์จะทรงประทานปัจจัยยังชีพให้กับเราท่านทั้งหลาย ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ที่เรานั้นจะต้องมีกินมีใช้มีเสบียง ปัจจัยยังชีพริสกีเป็นส่วนหนึ่งที่เรานั้นจะต้องแสวงหาเป็นระดับต้นๆท่านครับ อัลลอฮ์ พระองค์จะทรงให้สิ่งนี้มอบให้กับเรา สองสิ่งที่เราพึงจะได้จากการตักวานี้มันคือสิ่งล้ำค่าและพี่น้องครับ มันบ่งบอกถึงความเมตตาความกรุณาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเราเพียงแค่ทำสิ่งเดียวพี่น้องครับ รักษาตักวาไว้ให้ได้ มุ่งมั่น อยู่กับการตักวาการแสวงหาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตของเรานั่นคือสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่จะช่วยให้เราได้มีการตักวามีความยำเกรงเพิ่มขึ้นคุตบะห์ในวันนี้อยากจะให้แง่คิดกับเราพี่น้องครับคงไม่มีใคร ไม่รู้จักมูฮัมหมัดซอเลห์ หรือมูฮัมหมัดซาลาห์ นักฟุตบอล อาจจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันนี้ เขาได้ค่า จ้างคิดเป็นรายวันประมาณคิดเป็นเงินไทยประมาณล้านกว่าบาท ในขณะที่นักฟุตบอลโดยทั่วไป คะแนนระดับพื้นนะครับเป็นวันก็คงได้เป็นหลักร้อยไม่ถึงหลักพันไปซ้ำพี่น้องครับหลักร้อยกับหลักล้าน มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ถ้าหากนักฟุตบอลคนหนึ่งอยาก จะหาเงินให้ได้1 ล้าน โดยที่เขา ได้รับค่าจ้างเป็นหลักร้อย นั่นก็แสดงว่าเขาต้องเพิ่มจำนวนวัน นะครับเป็นพันเป็นหมื่นวันถึงจะได้1 ล้าน จะต่างกันมุฮัมมัดซอเลห์ ครับเล่นฟุตบอลวันหนึ่งได้1 วันได้1 ล้าน ร้อยกับล้านต่างกัน วันนี้มีความสำคัญอย่างไรครับ มีความสำคัญพี่น้องครับที่อยากจะชี้ประเด็นให้เราได้เห็น ว่า คุณค่ามีความสำคัญมากกว่าปริมาณ หรือคุณภาพมีความสำคัญมากกว่าปริมาณปริมาณที่จำนวน จำนวนที่กว่าที่นักฟุตบอลที่ได้ค่าจ้างวันละร้อยกว่าจะได้ล้านต้องทำได้หลายวัน นั่นคือปริมาณแต่คุณค่าคือมุฮัมมัดซอเลห์มีคุณค่าในการ ประกอบอาชีพ มีทักษะในการประกอบอาชีพเขาทำเพียงแค่1 วันได้1 ล้าน ผมกำลังจะบอกพี่น้องครับท่านฮัสซันบัศรี ได้กล่าวคำหนึ่งที่กระตุ้นเตือนให้เราได้ตระหนักถึงความสำคัญว่า ในการแสวงหาการตักวาหรือการอิบาดะห์ไม่ใช่มุ่งเน้นเพียงแค่จำนวนปริมาณแต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นคือคุณภาพของอิบาดะห์ต่างหาก และคุณภาพของอิบาดะห์นั้นคือจุดนี้พี่น้องครับ ท่านฮัสซันบัศรีได้กล่าวว่ามาซะบะกะกุมอบูบักร บิกัสเราะติศศอลาห์ วะลาบิซิยามอบูบักรไม่ได้มีความประเสริฐเหนือพวกท่านเพราะจำนวนปริมาณการละหมาดในการถือศีลอด พูดง่ายๆพี่น้องครับบรรดาซอฮาบะห์ด้วยกันอบูบักรอาจจะไม่มีความแตกต่างมาก ในการอิบาดะห์ในจำนวนอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลากินแต่ว่าสิ่งที่สร้างความแตกต่าง สิ่งที่ทำให้อบูบักรเป็นซอฮาบะห์นบีที่มีความประเสริฐมากที่สุด มีความประเสริฐเหนือกว่าท่านอุมัรบินค็อฏฏอบ มีความประเสริฐเหนือกว่าท่านอุสมานบินอัฟฟาน มีความประเสริฐเหนือกว่าท่านอาลีบินอบีฏอลิบเพราะอะไรฮะ วะลากินมาวะกะรฟีกัลบิ สิ่งที่สร้างความแตกต่างก็คือสิ่งที่ฝังแน่นอยู่ในใจของอบูบักร ความลุ่มลึกในเรื่องของอีหม่านการศรัทธา ความอิคลาสในระดับเต็มร้อยความยะเกนในระดับเต็มร้อยความมะฮับบะห์ความรักที่มีอยู่ ที่เป็นองค์ประกอบหลักๆของการอีหม่าน สำคัญมากพี่น้องครับ ที่เรา ทำอิบาดะห์ในวันนี้ ครับที่ได้ปริมาณดีแต่สิ่ง ที่จะช่วยให้เรามีความพิเศษ มีความแตกต่างนั่นคือคุณภาพของอิบาดะห์ และคุณภาพของอิบาดะห์นี้นั่นคือ อิบาดะห์ด้วยใจพี่น้องครับ ละหมาดด้วยใจสุญูดด้วยใจ ซอดาเกาะห์ด้วยใจทำฮัจญ์ด้วยใจถือศีลอดด้วยใจ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าอดเพียงแค่ว่าร่างกายไม่กินไม่ดื่มไม่กินอดการถือศีลอดอย่างเดียวไม่ใช่พี่น้องครับ นั่นสิ่งที่เราจะต้องสร้างความแตกต่างคือส่วนนี้พี่น้องครับ อิบาดะห์ต้องใส่การอีหม่านศรัทธาเข้าไป ให้มีความลุ่มลึกในการอิบาดะห์ ให้อิบาดะห์แล้วนั้นเรามีความสุขในการอิบาดะห์นั่นคือข้อพึงสังเกต ว่านั่นคืออิบาดะห์ในระดับ ที่ใกล้เคียง มาตรฐาน ที่บรรดาซอฮาบะห์เขาได้รับ ซึ่งต่างกันใช่ไหมครับวันนี้ เราทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์หลายๆครั้งเรามีความรู้สึกว่าเป็นอิบาดะห์เป็นภาระเป็นความหนักเป็นความลำบาก ละหมาดวันศุกร์หรือละหมาดซุบฮ์ละหมาดตะฮัจญุดการถือศีลอด หลายๆครั้งเราคิดว่าเป็นภาระเป็นความลำบากในชีวิต จึงไม่แปลกในวันนี้ที่วิถีชีวิตการแสดงออกมาในเรื่องอื่นๆของเรานั้นขาดพื้นฐานที่มั่นคง ขาดสิ่งที่จะเป็นตัวแปรให้เราได้รับสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่มีความประเสริฐมีความพิเศษในการอิบาดะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นขอให้เราท่านทั้งหลายพี่น้องครับใส่ใจ อิบาดะห์ด้วยใจ นั่นคือเป็นอิบาดะห์ที่มีความประเสริฐ ใส่ใจในการอิบาดะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำถามต่อมา แล้วเราจะใส่ใจในการอิบาดะห์ได้อย่างไรพี่น้องครับใส่ใจในการอิบาดะห์ก็คือใส่อีหม่านให้อิบาดะห์เกิดขึ้นโดยมีพื้นฐานการอีหม่านการศรัทธากับอัลลอฮ์ วันนี้จะนำเสนอสามประเด็นหลักสำคัญซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานเป็นวาญิบของอิบาดะห์ อิบาดะห์การทำความดีใดๆก็ตามขอให้เราได้ใส่ใจใส่สามสิ่งนี้เข้าไป หนึ่ง ฮุบบุนตามุนทำอิบาดะห์ด้วยความรัก สอง อัลคอฟุ กลัวเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่อิบาดะห์ สามอัลรอยาหวัง หวังในการตอบแทนหวังในผลบุญของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าทั้งสามสิ่งนี้ รวมรอ ในอิบาดะห์ของเราแล้วพี่น้องครับจะเป็นอิบาดะห์ที่สร้างความแตกต่างอย่างแน่นอน ท่านอิบนุกอยยิมปราชญ์ท่านได้กล่าวว่าการอิบาดะห์ของเรานั้นถ้าเปรียบเหมือนนกแล้วนั้น เปรียบเหมือนนกกับจิ๊กซอว์สำคัญของอิบาดะห์นี้นั้น ไม่ต่างอะไรกับนกที่มีหัวแล้วก็ปีกทั้งสอง หัวของอิบาดะห์นี่คือมะฮับบะตุลลอฮ์รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำละหมาดเพราะรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซอดะกอฮ์เพราะรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อดทนซอบัตอดทนกับปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นเพราะรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พื้นฐานเพราะรักอัลลอฮ์ นั้นเมื่อความรักอยู่สิ่งใดก็ตามจะเป็นความยิ่งใหญ่ ท่านได้กล่าวว่า อิบาดะห์เมื่อเปรียบกับนกแล้ว ส่วนหัวของอิบาดะห์นั้นคือมะฮับบะห์ ถ้าหัวถูกตัดไปนกตัวนั้นตาย อิบาดะห์ของเรานั้นจะเป็นซากอิบาดะห์ ส่วนที่สองส่วนที่สามปีกทั้งสองข้าง นกต้องมีปีกทั้งสองข้างปีกสองข้างนั้นคืออัลโคฟเพราะกลัวอัลลอฮ์ใส่ความกลัวเข้าไปด้วย และรอยะหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความสมดุลคือทั้งรัก อัลลอฮ์กลัวเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอิบาดะห์ในขณะที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือส่วนที่มีความสำคัญ นกถ้าขาดหัวนกตายเป็นซากนกแต่นก ปีกมีปัญหานกอาจจะไม่ตายแต่นกพร้อมที่จะถูกสัตว์ นั้นมาล่าไปได้เพราะไม่สามารถที่จะบินหนีได้อิบาดะห์เช่นเดียวกันพี่น้องครับถ้าหากอิบาดะห์ของเรานั้นไม่ได้ตั้งมั่นอยู่บนความรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็ไม่ต่างอะไรกับซากของอิบาดะห์ และถ้าอิบาดะห์ของใด ถ้าอิบาดะห์ใดๆก็ตามไม่ได้ใส่ความรอยะหวังผลบุญหวังความเมตตาและไม่ใส่ความเคารพกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเข้าไป อิบาดะห์นั้นก็พร้อมที่จะถูกล่าโดยชัยฏอน พี่น้องครับ เรื่องความเกรงกลัวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความแตกต่างในอิบาดะห์ในการแสวงหาการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครั้งหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลาอาลิมตุมมาอะลัม ละบะกัยตุม กอลี ละบะกัยตุมกะซีรอ วะลาดะฮิกตุม กอลีลา หากท่านทราบเหมือนสิ่งที่ท่านทราบ หากท่านรู้เหมือนสิ่งที่ท่านรู้ ท่านจะหัวเราะน้อยลงและท่านจะร้องไห้กันมากขึ้น อีกครั้งพี่น้องครับ คำสั้นๆของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ทำให้เรานั้นมีความกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราอาลิมตุมมาอาลัมหากพวกท่านรู้ในสิ่งที่ฉันรู้ ลาบะกัยตุมกะซีรอพวกท่านจะร้องกันมากขึ้น วะลาฎอฮิตุมกอลีลาและท่านจะหัวเราะกันไหม วันนี้เราหัวเราะ เราสุข น้ำตาที่ออกมาเพราะความซาบซึ้งในการอิบาดะห์ของเราเราไม่เคยได้เห็น เพราะอะไรฮะ เพราะเราขาดความกลัว กลัวการลงทัณฑ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันนี้ถ้ายังไม่ตะบัดตัวถ้ายังทำตัวเหมือนเดิมแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา50 ปีข้างหน้า100 ปีข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้น เราอยู่ในกุโบร์ในขณะนั้น อะไรจะเกิดขึ้นถ้าวันนี้เรายังไม่ตะบัดตัววันนี้ยังไม่สะสมเสบียง ที่จะช่วยเรารอดพ้นได้ นั่นนบีกล่าวคำนี้เตือนเราทั้งหลายท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวต่อ ว่ามาตะลัซซุมบินนิซา และแน่นอนท่านจะไม่มีความสุขกับภรรยาเพราะกลัว อัลลอฮ์กลัววันกิยามะห์ที่จะเกิดขึ้นกลัวนรก ถ้าคิดถึงเรื่องนี้ วะละคอรัตุมอิลาสุอาดะ ตะจารูนบิลลาห์แน่นอนท่านจะต้องออกไปตามถนนหนทาง เพื่อขอ การอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนจะไม่ตะกับบรจะไม่โอหัง ไม่มีสิ่งใดช่วยกับเราทั้งหลายได้ในวันนั้นนอกจากอามัลอิบาดะห์แล้วนอกจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลาวะลัตุ อันนีชะยะอันนีชะยะตุลลอฮ์ และแน่นอน เขาชอบเขาจะกล่าวว่าขอให้ฉัน กลายเป็นต้นไม้ที่ถูกสัตว์กัดกินดีกว่าเป็นมนุษย์ไอ้ย่าทำดีเลย พี่น้องครับเราเคยได้คิดถึงสิ่งนี้ไหมที่เราจะกลัวสิ่งนี้ ขอให้สิ่งนี้นั้นให้เป็นสิ่งที่นำมาสู่การอิบาดะห์ใส่ไปในอิบาดะห์ ในขณะที่เราละหมาดรักในการรักอัลลอฮ์กลัวอัลลอฮ์ หวังในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงแค่นี้อิบาดะห์ของเรานั้นก็จะเป็นอิบาดะห์ที่มีคุณภาพเป็นอิบาดะห์ที่สร้างความแตกต่างเป็นอิบาดะห์ที่ได้หลักล้านไม่ใช่เพียงแค่หลักร้อยเป็นอิบาดะห์ที่ชิ้นพิเศษ ที่ ทำให้ท่านอบูบักรเหนือกว่าคนทุกคนที่เป็นอุมมะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอให้เราทั้งหลายนั้นได้รับสิ่งนี้โดยพร้อมเพรียงกันอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى لعلكم ترحمون. فاعلموا فإن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالصلاة والسلام على نبيه فقال عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى عليه مرة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وارض الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وتابعهم وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.